นี่คือด่านที่หนึ่งใหม่นะครับ
ผมจะให้คุณไต่แล้วก็กระโดดข้าม
ด่านที่หนึ่ง ไม่
ไม่ใช่ครับ
สไลเดอร์
ด่านที่หนึ่งพวกเราทำไปแล้วนะครับ
ด่านที่หนึ่งพวกเราทำมาแล้วเดี๋ยวทำ
เดี๋ยวดูคนนี้ทำบ้าง เมื่อกี้ด่านที่สองคงอันตรายไปก็เลย stop แบบ เพราะว่ามีเรื่องขัดใจนะครับ ก็คือมีเด็กคนหนึ่งตายนะครับ
ไปตรงนี้ครับ
ก็คือเด็กที่หายไปนะครับ เขาตายนะครับ
ฮะ
เด็กที่หายไปนะครับ และนี่ตัวอะไรอิลูมินาติดือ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 เสื้อแดงตรงนี้นะครับ รอปภปภปภนั่นครับรอปภ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตรงนี้นะครับมา
รอปภรอปภรอปภนั่นรอปภนะครับ ดูหน้านะครับรอปภนะครับ ผู้หญิง
พี่เพิ่มเราไปเก็บใบไม้กับกิ่งไม้กัน
ผู้ชาย
มาดู
ยัง
มามาเดี๋ยวเขาถ่าย
นี่คือฐานที่แปดนะครับ
ฐานที่แปดนะ
ก็คือให้เราปีนตรงนี้
นี่คือ นี่คือโฉมหน้าของ นาย
เกียรติยศโกดพงพลสุจิตครับ
ใช่ ผู้พลครับ
พงพล
ผู้พลที่
พงพลภารพรครับ
กำผู้กำกับครับ
พงพลภารพรครับ
หล่อมากเลยครับ เออ ไม้ขึ้นไปแล้วครับ นู่นครับไม้ใกล้ๆนะ แล้วก็มีเด็กอยู่ใกล้ๆนะครับ โอเคฮีโร่ระวัง เล่นบอลได้ไหม
นี่คือการสู้ที่ต้องที่ต้องตีผม นี่คือการสู้ระหว่าง เด็กชายกับน้องไม้ นี่คือการการเล่นระหว่างเด็กชายกับไม้
โอ้โหอันตรายมาก
พี่พี่เลิกเล่นแบบนั้น มาเล่นแบบนี้ดีกว่า คือพี่พี่จะใช้ไม้แบบขู่ว่าต้องทำอะไรแบบไหนแบบนี้ คือพี่พี่ต้องชี้แบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน นี่สมมติถ้าพี่เป็นผู้
เหลือให้
ไม่ ที่ถ้าพี่
ไอ้น้อง
โอเคเดี๋ยวถือให้ตรงนะพี่พี่เดี๋ยวถือให้ตรงก่อน โอเค พี่ต้องทำแบบนี้ว่าบอกว่าเฮ้ยไปตรงนี้ ไม่ใช่ไปตีบอกว่าเฮ้ยมาทำลานตรงนี้ ถ้าใครไม่เชื่อฟังก็บอกว่า มาตรงนี้แล้วก็ตีไป
อันนี้คือบรรยากาศที่ค่ายนะครับ
ใช่ มาพี่เพิ่มเอาไป
เฮ้ย คุณทำผิด คุณต้องโดนฟาด
ขอบคุณครับ
ไปนู่น ไปหานู่น
<laughs> พี่จะเอาลง YouTube ปะ
คุณปู่ครับ ปู่
สวัสดีครับ ฮีโร่ฮีโร่ มาดูกันนะครับว่าเขาจะทำอะไรกันนะครับ มาดูนะครับ นี่คือสมมุติว่าถ้าเรานี่คือน้ำนะครับ สมมุติมันมีจระเข้เยอะมากแล้ว คุณจะผ่านไปยังไงนะครับ มาดูอาจารย์กันเลยนะครับ อาจารย์การปีนนะครับ
โน่บอกเซโก้ดิว่ายากไหม ไอ้สูงๆเนี่ย
ไหนครับไหน ไหนไหนเลโก้ไหน บอกพี่ซิอันไหน
ปีนได้แล้วครับ
บอกพี่ซิอันไหนยาก
หืม
อันไหนยาก
มันมั่ว
แล้วจะมีได้แล้วครับ
โอเคอันนี้ใช่ไหม
เราเบื่อแล้ว
โอเค นี่นะฮีโร่ถือกล้องให้ก่อนถือกล้องก่อน
ปิดนะ
ถือกล้องถือกล้องถือกล้อง โอเค
ฐานที่สามคุณทำแบบนี้
นี่ครับนี่คือเด็กนะครับปีนได้เหรอครับเด็กตัวเล็กๆนิดเดียวครับนี่คือตัวอย่างครับนี่ก็ปูดนี่ก็
เก่งมากครับ
นี่ก็ปูดโทกระบะครับ เก่งมากเลยครับดูดีสิครับ นี่ครับลงครับ
เออเก่งมาก
เคยไปครั้งหนึ่งน้องทำได้ดูสิครับ
คุณปู่ดูถูกนะโอเค
น้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงให้พิมพ์ใต้คลิปนะครับถ้าใครตอบถูกนะครับ ก็ดีนะครับไม่มีรางวัลเลย
พี่พี่จะเอา YouTube ลง ไปทำค่าย
พี่มาร่วมกันน้องมาร่วมก็ได้นะน้องเลโก้ น้องมาร่วมสิ
คุณปู่ครับให้เลโก้
จะได้แบ่งส่วนเงินให้
มานี่
ไม่
นี่ครับเราจะไปดูน้องเขาครับ
ขึ้นมาสูงๆแบบฮีโร่ ฮีโร่ขึ้นสูงๆให้กันดูดิ
นี่คือการขึ้นสูงๆนะครับ
มาเดี๋ยวเขาถ่ายให้ก่อนมา
นี่การขึ้นสูงๆนี่การขึ้นสูงๆของ Apple Channel นะครับนี่ครับสูงไหมล่ะครับ นี่ครับจะหลดท้องฟ้าเลยครับนี่
คุณไต่ตรงนี้ครับ
สูงไหมครับนี่ดูครับ
ฮีโร่มา
สูงไหมครับ
เขาถ่ายวิวเองเดี๋ยวเขาถ่ายวิวเอง
เสียบนี่คือต้นไม้นะครับ ว้าว
ฮีโร่มาเดี๋ยวเขาถ่ายวิว
ว้าย
เดี๋ยวเขาถ่ายวิวเอง
นี่คือการตกนะครับว้ายโอเคครับนี่เราตายแล้วครับ
เอาใหม่เลย
สต็อป
มาสามสองหนึ่ง
จังหวัด
ทำไมก่อน เกิดการบั๊ก
ไม่ถ้ากดไม่กด
ฮีโร่ ฮีโร่ พี่บินเก่งไหมล่ะ
เฮ้ยไม่ได้ฮีโร่ ซวย
ไม่สวยกันแก้ปัญหา